ที่นี้ก็มาถึงข้อหนึ่งที่พิเศษมากว่า ถ้าเราฝึกจิตใจสำเร็จอาณาปาณสติโดยเฉพาะเนี่ยได้ตามความประสงค์แล้ว พิเศษ สิ่งพิเศษในข้อที่ว่าเราอยากจะมี ความสุขอย่างไรทันทีที่นี่เดี๋ยวนี้ เราก็หายใจทีเดียวเรามีความสงบสุข เพราะว่าอาณาปาณสตินั้นแบ่งเป็นสี่หมวดหมวดละสี่ขั้น หมวดที่สองฝึกจนมี ปีติมีความสุขเกิดได้ทันอกทันใจ เนื่องมาแต่หมวดที่หนึ่ง ฝึกฝนการหายใจอยู่ด้วยปีติหายใจอยู่ด้วยความสุขจนชินจนชำนาญจนคล่องแคล่ว อารมณ์ไม่ดีมาหายใจทีเดียวปีติเต็มอยู่ในความรู้สึกความสุขเต็มอยู่ในความรู้สึก นี่เรียกว่าเราสามารถจะเรียกความสุขมาได้ทันทีที่เราต้องการ ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ด้วยการหายใจเพียง ครั้งเดียวครั้งเดียว หมวดเวทนานุปัสสนาอาณาปาณสติหมวดที่สอง ฝึกชำนาญแล้ว ก็หายใจอยู่ในปีติและสุขตามที่ต้องการ เมื่อต่อไปก็ควบคุมมันได้ด้วยไม่ให้มันปรุงแต่งจนเฟ้อจนหลงในเรื่องความสุขนั้น แต่เดี๋ยวนี้เราเอาเป็นว่าในโลกนี้ปัจจุบันนี้เราต้องการจะมีความสงบสุขในจิตใจ เราหายใจตามวิธีของเรานี่ทีเดียวมาเลย มันเป็นความสุขความปีติความพอใจอยู่ในความรู้สึก